ที่ลานหน้าพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ค่ายประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเมืองอุดรธานี พลตรียุทธนามีทิพย์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุดรธานี เป็นประธานพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันทหารผ่านศึก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ สมาคมทหารผ่านศึกจาก สี่ จังหวัดร่วมกิจกรรม พันเอกนักรบ แก้วพวงงาม รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุดรธานีกล่าวว่า วันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันทหารผ่านศึก โดยมอบหมายให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ดูแลช่วยเหลือทหารผ่านศึก ให้สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้ อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี มาตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะของการจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ โอกาสนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ได้มอบกิตติบัตรให้กับทหารผ่านศึกดีเด่นจำนวน สาม ราย ประกอบด้วย หนึ่ง อาสาสมัครทหารพราน ณัฐพงษ์ป้องจันทร์ ทหารผ่านศึกนอกประจำการ บัตรชั้นที่ สี่ อายุ ห้าสิบหก ปี ภูมิลำเนา อำเภอหนองวัวซอ ทหารผ่านศึกดีเด่นประเภทเกษตรกร ทำการเกษตรแบบผสมผสานตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ สวนยางพารา สวนมะม่วง เลี้ยงโคกระบือและทำนา สอง สิบโทหลวยสุขสำราญ ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่หนึ่ง อายุ หกสิบแปด ปี ภูมิลำเนาอยู่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ ประกอบอาชีพทำการเกษตรแบบผสมผสานตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ไข่ และทำสวนปาล์ม มีรายได้ และ สาม นายชัยณรงค์ดอนเกิด ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ สาม อายุ หกสิบแปด ปี ภูมิลำเนาอยู่อำเภอเมืองอุดรธานี ข้าราชการบำนาญกรมส่งเสริมการเกษตร เลขานุการสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดหนองคาย และแกนนำเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดหนองคายค่ะ